ด้านหลังของผมนะครับ ตอนนี้เป็นกอง ปูนกองกระเบื้องมหึมาคุณผู้ชมเห็นคุณเห็นลายกระเบื้องไหมนี่ลายกระเบื้อง นะครับ อันนี้คือกระเบื้องทั้งหมดเลย ที่เดิมทีนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเขาทำการต่อเติมเอาไว้ นั่นก็คือการเทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคา ตอนนี้เรารื้อหลังคาออกไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือเราทำการรื้อพื้นนะ เวลาเขารื้อถอนกันเนี่ยเขาจะรื้อถอนจากข้างบนลงข้างล่าง ถ้าคุณรื้อถอนข้างล่างเสร็จข้างบนมันจะหล่นทับคุณ ดังนั้นรื้อถอนจากข้างบนลงข้างล่าง ผมจะอธิบายแบบภาษาคุณพ่อบ้านแม่บ้านเข้าใจง่ายๆนะ บางทีเนี่ยนะครับ อธิบายเรื่องหลักการมาเยอะ บางทีอาจจะงงได้เนาะอ้าวเสียงดังทำอะไรกันอยู่เราไปดูกัน สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน ปรีชาศรีนครินทร์หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หมู่บ้านปรีชาศรีนครินทร์นะครับ หลังนี้เราทำการ renovate รอบบ้านเลยนะ แล้วก็ทำการรื้อถอนนะครับ ในการที่จะ renovate เนี่ยต้องบอกว่าเราต้องทำการรื้อถอนก่อนนะครับ สิ่งที่เราทำการรื้อถอนเนี่ยก็คือ การต่อเติมงานเก่าออกทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงการรื้อถอนต้นไม้ด้วยนะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเมื่อเราปลูกไปนานๆเนี่ยนะครับ อาจจะมีทั้งประโยชน์ แล้วก็มีทั้งโทษด้วยนะครับ ประโยชน์ก็คือได้ร่มเงา ได้อากาศที่สดชื่น ได้ความเขียวขจี แต่ว่าเมื่อโตใหญ่ ๆ ไปแล้วเนี่ยรากของต้นไม้เนี่ยอาจจะไปรบกวนการอยู่อาศัยของคุณได้นะ ดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาต พามาดูงานรื้อถอนแล้วก็งานที่เราจะเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะทำงานต่อเติมบ้านคุณผู้ชม วันนี้อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ ขออนุญาตตะโกนสู้กับเสียงดังเหล่านี้นะครับเอาเป็นยังไงบ้างมาดูเลย ด้านหลังของผมนะครับ ตอนนี้เป็นกอง ปูนกองกระเบื้องมหึมาคุณผู้ชม เห็นคุณเห็นลายกระเบื้องไหมนี่ลายกระเบื้องนะครับ อันนี้คือกระเบื้องทั้งหมดเลย ที่เดิมทีนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเขาทำการต่อเติมเอาไว้ นั่นก็คือการเทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคา ตอนนี้เรารื้อหลังคาออกไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือเราทำการรื้อพื้นนะ เวลาเขารื้อถอนกันเนี่ยเขาจะรื้อถอนจากข้างบนลงข้างล่าง ถ้าคุณรื้อถอนข้างล่างเสร็จข้างบนมันจะหล่นทับคุณ ดังนั้นรื้อถอนจากข้างบนลงข้างล่าง ผมจะอธิบายแบบภาษาคุณพ่อบ้านแม่บ้านเข้าใจง่ายๆนะ บางทีเนี่ยนะครับ อธิบายเรื่องหลักการมาเยอะ บางทีอาจจะงงได้เนาะอ้าวเสียงดังทำอะไรกันอยู่เราไปดูกัน ตอนนี้นะครับพี่ช่างเนี่ยเขาทำการล้มต้นไม้ต้นไม้เนี่ยต้นใหญ่มากนะครับ เขาจะทำการย่อยต้นไม้คุณผู้ชม เนี่ยเขาแบกไปแล้วเดี๋ยวเขาแบกไปแล้ว นี่คือกองทั้งหมดของต้นไม้นะครับต้นไม้ที่ทำการรื้อออกมาเนี่ยสูงประมาณ3 เมตรกว่าได้นะครับตอนนี้ย่อยเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ในการรื้อต้นไม้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงคุณผู้ชมเพราะว่าจะต้องใช้ช่างมืออาชีพไม่ใช่ว่าจะรื้อออกง่ายๆนะครับสิ่งที่ยากก็คือรากของเขามันจะอยู่ฝังดินค่อนข้างลึกนะครับไปดูกันนี่เขากำลังตัดกันอยู่เลย นะครับออกไปแล้วนี่ยกเลยทีละคน นะครับ ตรงนี้เนี่ยหนักมากต้นไม้ต้นหนึ่งหนักเป็นตันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องย่อยเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ ไอตอนย่อยเนี่ยก็ต้องใช้เลื่อยกลนะครับในการย่อยเนาะอาจจะมีเสียงดังบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับเดินเข้ามาข้างในหน่อย ระวังเลื่อยระวังเลื่อยช่างกำลังการแยกพื้น แยกเนี่ยนะครับถ้าเราจะเอาแมคโครเข้ามาแยกเนี่ยก็ทำได้แต่เวลาแมคโครเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตทางนิติบุคคลขออนุญาตเพื่อนบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวได้ยังไงเดี๋ยวผมขอไปที่หลังบ้านก่อนเสียงดังมากไม่ไหวแล้วตามมาครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บริเวณหลังบ้านนะเมื่อกี้ผมตะโกนสู้กับเสียงเลื่อยไม่ไหวนะครับมีเลื่อยมีแยกอีก2ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยในการรื้อถอนบอกให้เลยว่าคุณจะต้องขออนุญาตนิติบุคคลด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านไม่ว่าจะฝั่งนี้ฝั่งนู้นฝั่งไหนก็แล้วแต่ร้องเรียนแน่นอนและเวลาคุณจะมารื้อถอนจะต้องเป็นเวลาที่เขาสามารถทำได้ถ้าเป็นวัดจัดสรรเนี่ยก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันหยุดราชการห้ามเลยวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่เข้าไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ทำได้ตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงเย็นเท่านั้นอันนี้คือกฎหลายๆหมู่บ้านที่เขาทำกันมานะครับทีนี้ ขั้นตอนในการรื้อถอนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับถามว่าต้องใช้ฝีมือไหมอาจจะต้องมีบ้างนะเพราะว่าในการรื้อถอนบางอย่างท่านเจ้าของบ้านบางทีอยากเอาของเดิมเอาไว้อันนี้ข้อที่1นะอยากเอาของเดิมเอาไว้ก็ต้องค่อยๆรื้อต้องมีความละเอียดอ่อนนิดนึงข้อที่2นะครับในการรื้อถอนเนี่ยถ้าคุณจะต้องทำการรื้อถอนแบบขนาดใหญ่เลยนะครับก็ต้องระวังด้วยเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้ ทรัพย์สินที่มันไม่เป็นอะไรมันเกิดปัญหาได้เช่นอย่างตรงนี้คุณผู้ชมเราเอาบลูชีทกันเลยนะครับถ้ามีการรื้อถอนตรงนี้เนี่ยพื้นเนี่ยเวลาแยกเข้าไปเนี่ยเศษพวกกระเบื้องเศษปูนเนี่ยมันจะกระเด็นกระจายไปหมดเลยแล้วมันอาจจะไปส่งผลต่อตัวอาคารหรือตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้าได้นะครับนี่เราคุมบลูชีทมายาวเลยคุณผู้ชม นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีทั้งหน้าต่างนะครับมีทั้งวงกบนะครับมีทั้งหลอดไฟและอื่นๆประตูด้วยนะครับตรงนี้เราจะคุมบลูชีทให้หมดเลยเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเราทำการรื้อถอนเราจะแยกตั้งแต่พื้นกระเบื้องเลยตรงนี้เรารื้อหมดเลยนะกระเบื้องด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าช่างเนี่ยเขาต้องแยกจากด้านหน้ามาก่อนแต่ด้านหลังเนี่ยรวมถึงด้านหน้าด้วยเนี่ยเขาจะทำการรื้อหลังคาก่อนก็คือรื้อจากข้างบนลงข้างล่างอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับตรงนี้ในส่วนของโซนข้างหลังเนี่ยเราทำการรื้อถอนมาแล้วนะครับทีนี้ รายละเอียดงานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดูนะครับ ก็คืออยากให้เห็นรายละเอียดงานด้วยว่าเวลาทำงานกับเราเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเค เอกสารเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่รายละเอียดของงานนะครับ นี่มีแปลนมีแบบให้นะครับ มี shop drawing ให้เนาะซึ่ง เป็นความลับของหลาย ๆ บริษัทส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยมานั่งโชว์กันอย่างนี้หรอกแต่ว่าผมเนี่ยจริงใจแล้วก็จะได้รู้รูปแบบการทำงานของบริษัทเราด้วย บางทีคุณชำระเงินมาเนี่ยคุณจะได้รู้สึกว่าเงินที่คุณชำระมาเนี่ยคุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายแล้วก็ของที่คุณได้รับเนาะตรงนี้เป็น shop drawing นะครับ shop drawing เนี่ยก็จะ ลงเขาเรียกว่า save ลงใน cloud ก็คือออนไลน์ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเวลาทีมงานโฟร์แมนเข้ามา ทีมงานโปรเจกต์เข้ามาตรวจงาน ดูแลงานหรือคุยงานกับช่าง เราจะเปิด shop drawing ของเราเนี่ยในออนไลน์ที่เรา save อยู่บน cloud นะครับก็คือ save อยู่บนอากาศนี่แหละ แล้วก็สามารถดูที่ไหนก็ได้นะอย่างผมเนี่ยก็เปิด iPad ดูเลยนะครับ ตรงนี้ เราจะต้องดูก่อนว่าตรงไหนด้านหน้าด้านหลังเนาะแบบแปลนเนี่ยเราจะให้หน้าบ้านเนี่ยอยู่ล่างนะครับ หลังบ้านก็จะอยู่บนนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือตัว home home นี่คือบ้านนะครับเนาะด้านหลังคุณลูกค้าทำอะไรบ้างอ่ะเรามาดูด้านหลังกันอ่ะตากล้องเห็นไหม พอเห็นอยู่เนาะด้านหลังเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยทำเป็นระแนง อันนี้คือระแนงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า งานฐานรากจะอยู่อีกใบงานหนึ่งนะครับ ว่าฐานรากข้างหลังจะทำอะไร ส่วนด้านข้างคุณผู้ชมทำเป็นห้องครัวนะครับ อันนี้คือเป็นแบบ dimension ก็จะมีระยะบอกนะครับ ระยะเราจะละเอียดมาก ระยะยาวสุดเท่าไหร่ 12.22 เมตรนะครับ ระยะแบ่ง layout 2.74 3 3.50 2.5 ก็จะมี layout มีฟังก์ชันบอกหมดทุกจุดเลยนะครับ รวมไปถึงนี่ระดับพื้นด้วย เห็นไหมครับ FL FL ลบ 0.1 นะครับ ก็คือเป็นระดับพื้นอาจจะ drop ลง 10 เซนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะดูง่ายนะครับ รวมถึงสัญลักษณ์ต่างๆ ตัว T คือแท้งน้ำนะครับ กลมๆแดงคือจุดไฟ เราจะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมนี่เห็นนะ ละเอียดไหม เนี่ยครับ ต้องบอกว่า เวลาคุณชำระเงินให้กับบริษัทไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเขาให้เอกสารคุณแค่หน้าเดียว เช่นมีราคาอยู่หน้าเดียวเลยหลังบ้านสมมุติถ้าเขาตีไป200,000ข้างบ้าน300,000หน้าบ้าน100,000สมมติ มีแค่3-4บรรทัด แล้วก็มีกระดาษหน้าหนึ่งเป็นเอกสารสัญญาแบบนั้นอ่ะผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับเขาทำง่ายไปหน่อยนะ แล้วก็อนาคตเนี่ยนะครับไม่รู้จะมีปัญหากันหรือเปล่า อันนี้ต้องคุยให้ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญคือจะต้องมีแบบ ถ้าไม่มีแบบเนี่ยคุยกันในอากาศเนี่ยสุดท้ายนะ ไม่ช่างนะครับ แล้วก็หรือท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับอันนี้คือ shop หน้าแรก shop drawing หน้าแรก หน้า 2 คือ shop งานฐานรากนี่ด้านหลังหกเหลี่ยมปูพรม 20 ต้น ด้านข้างไมโครไพล์พร้อมคาน อันนี้คือ shop แบบคร่าวๆก่อนนะครับ detail แบบคร่าวๆแล้วหน้างานเราต้องมา apply adapt กันอีก เพราะว่ามันไม่เหมือนกันแบบก่อสร้างที่แบบคุณจะทำ BOQ ทำพิมพ์เขียวทำแปลนทำแผนมา อันนั้นคือที่ดินโล่งๆ ที่ดินโล่งๆเนี่ยคุณวางได้หมดแหละ แต่ที่ดินแบบนี้เนี่ยมันจะเจออุปสรรคอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้คืองานฐานรากนี่งานฐานรากแบบนี้นะโอเคอันนี้ก็จะมีแบบอีกแบบโครงสร้างเห็นไหมมีหลายแบบเนาะ แบบงานแบบอะไรมันก็จะมีหมดนะครับโอเค ทีนี้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยแบบเนี่ยก็ต้องวางแผนไว้ด้วย ภาพ3มิตินะครับบางหน้างานคุณลูกค้าอยากได้ เราก็สามารถทำให้ได้ด้วยนะครับทีนี้ต้องบอกว่าแบบทั้งหมดเนี่ยนะครับต้อง apply ตามหน้างานยังไง คุณมาดูตรงนี้ อย่างตรงนี้คุณผู้ชม ช่างเนี่ยทำการรื้อถอนกระเบื้องไปแล้วนะครับ สังเกตนะกระเบื้องไม่มีแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เราผมเจอเนี่ยที่เห็นกับตาเลยจากประสบการณ์นี่คือแนวคาน อันนี้คือแนวคานแนวซีเมนต์เก่านะครับที่เดิมทีเขาต่อเติมเอาไว้ แล้วเขาก็ต้องทำงานฐานรากไว้ระดับหนึ่งเนาะทีนี้งานฐานรากที่เขาทำไว้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ของเก่าแล้วเราต้องทำใหม่ดังนั้น อุปสรรคใต้ดินที่เราพบเจอเนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะบางหน้างานก็ไม่ยากบางหน้างานก็ยากนะครับถ้ายิ่งแยกลงไปเจอซีเมนต์ลงไปเรื่อยๆเนี่ยช่างจะทำงานยากขึ้นเพราะว่าช่างจะต้องทำการรื้อถอนลงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะลงเสาเข็มทำ footing ทำคานวางเหล็กพื้นเทพื้นปูกระเบื้องนะครับระดับทุกอย่างมันจะค่อยๆไล่จากใต้ดินขึ้นมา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 จน finishing ที่จบที่ปูกระเบื้องนะครับดังนั้น อุปสรรคใต้ดินเนี่ยบางทีเรายิ่งแยกไปยิ่งเจอปัญหานู่นนี่นั่นก็ต้องแก้ตามหน้างาน สมมุติว่าแบบแปลนเนี่ยนะครับเสาเข็มลงมาสมมตินะลงมาทั้งหมด10ต้น ตรงนี้เป็นห้องครัวลูกค้าใช้ไมโครไพล์นะครับ สมมุติ10ต้นนะตรงนี้ต้นที่1ตรงนี้ต้นที่2เว้นจากรั้วมา50เซนเว้นจาก ระยะปลอดภัยมาอีก50เซนนะครับสมมติว่าลงตรงนี้ต้นที่1ต้นที่2แต่สมมุติอีกตรงนี้ดันเป็นถังแซดดันเป็นบ่อดักไขมันหรือดันเป็นท่อระบายน้ำก็ไม่สามารถลงได้อีกนะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องขยับมาอีกช่วยอีกขยับฝั่งนี้มาช่วยกันนะครับพอขยับมาเสร็จ อันนี้คือแถวแรกเนาะแถวที่2ก็ต้องขยับอีกหรือขยับเข้ามาหากันอีกก็ต้องดูอุปสรรคตามหน้างานอุปสรรคพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่แยกขึ้นมาก็ยังไม่เจอนะครับตอนมาสำรวจหน้างานเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้แบบเปิดขึ้นมาขนาดนี้นะครับอย่างตรงนี้คุณผู้ชมมาดูได้เลยนี่คือบ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรบ่อท่อระบายน้ำเขาเรียกว่าบ่อพักเนาะ ผู้สังเกตเห็นไหมน้ำยังขังในท่ออยู่เลยแสดงว่าระดับน้ำลูกค้าเนี่ยไม่ได้ ดังนั้นเราอาจจะต้องมาดูระดับ slope ของท่อระบายน้ำด้วยนะครับแต่ถ้าเดิมทีใช้ได้คุณลูกค้าก็ไม่ต้อง add เงินเพิ่มหรือไม่ต้องมาทำการแก้ไขก็คือหน้าฝนเนี่ยมันอาจจะมีขังบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าท่อมันทรุดหรือมันหักหรือมันอะไรเราก็จะทำการตรวจดูให้นะครับถ้าตรวจดูแล้วเราก็จะเสนอลูกค้าว่าคุณลูกค้าจะแก้ไขไหมถ้าแก้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ถ้าไม่แก้คุณลูกค้ารับได้ไหมกับมันเป็นแบบนี้เราก็จะอธิบายข้อดีข้อเสียให้ฟังนะครับปัญหาในการใช้งานถึง ในอนาคตนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูเนาะถ้าใครจำกันได้ตรงนี้เป็นห้องครัวยาวไปถึงหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านเนี่ยก็เป็นการเทพื้นปูกระเบื้องแล้วก็ทำหลังคาอีกนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนทั้งหมดเลยมีการต่อเติมตั้งแต่หลังบ้านอ้อมไปถึงหน้าบ้านเลยคุณผู้ชมนะครับตรงนี้คุณผู้ชมมาต่อ จริงๆอ่ะอยากพามารื้อถอนใกล้ๆนะแต่งานรื้อถอนเนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายอย่างนะครับในการที่จะคุณจะต้องแบบสังเกตเนาะอย่างตรงนี้ช่างก็ทำอะไรอยู่ทำการแยกนะเห็นไหมเวลาเขาแยกเนี่ยนะครับ กระเบื้องเนี่ยกระเบื้องจะหลุดออกมาก่อนอันนี้กระเบื้องจะหลุดออกมาก่อน มันเป็นแรงสั่นสะเทือนก็คือใช้คนแยกนะครับเนี่ยแต่ค่อยๆแยกไป ไม่ใช่แบบทีเดียวหลุดเลยนะไม่ใช่ค้อนทุบแล้วหลุดนะแข็งมากเลยแล้วแยกเนี่ยเป็นแยกตัวใหญ่ด้วยนะครับนี่แล้วก็ซื้อมาใหม่ด้วย <laughs> โอเค เอาสวัสดีครับพี่ช่างสวัสดีครับ ช่างชื่อช่างสมบูรณ์ใช่ไหมครับ โอเคนี่ก็ทำกับเรามานานแล้วใครอยู่แถวโซนศรีนครินทร์บางนาเทพารักษ์เนี่ยนะครับจะ request ช่างก็ได้นะครับอันนี้จบมาเกิน10หลังบวกๆได้นะครับอันนี้ช่างสมบูรณ์อ่ะวันนี้ช่างสมบูรณ์ทำอะไรบ้างเอ่ย
เอาแยกพื้นครับเอาหน้าปูนออก
เอาหน้าปูนออกขออนุญาตใช้ไม้หน่อยนะพี่นะพี่เอาหน้าปูนออกเอาหน้ากระเบื้องออกเสร็จแล้ว
ครับ
ยังไปเจอปูนอีก
เจอชั้นอีกชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวไปเจออีกชั้นหนึ่งนะครับโอ้โหเหนื่อยแน่นอนพี่ นะครับสังเกตนะครับคนแยกเล่กำยำเป็นวัยรุ่นหมดเลย นะครับทีนี้แป๊บนึงพี่ช่างขอหยุดก่อนแป๊บนึงนะครับพี่โอเคทีนี้เวลาเราแยกแล้วเนี่ยเสร็จเราเจอหน้าซีเมนต์อีกชั้นหนึ่งใช่ไหมพี่ช่าง
ครับ
แล้วหน้างานตรงเนี้ยท่านเจ้าของบ้านลงเสาเข็มด้วยนี่เมื่อกี้เห็นเปิดในแบบเจออยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะเวลาลงเสาเข็มเนี่ยไม่ใช่เอาเข็มตอกลงไปในปูนได้นะครับไม่ได้เลยนะเราจะต้องแยกนะครับจะลงตรงไหนก็เปิดหลุมหัวเสาเข็มแล้วเพื่อที่จะเอาเสาเข็มลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นดินแบบนี้เป็นดินสดๆแบบนี้ ดินสดๆแบบนี้เราใช้น้ำในการฉีดลงไปให้ดินมันนิ่มแล้วก็ใช้พวกเสียมนะครับในการที่จะดูดดินขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำเป็นหลุมถ้าเป็นไมโครไพล์ก็ทำคล้ายๆกันในการเปิดหน้าดินแต่ถ้าเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับต้องใช้พลั่วเนี่ยในการดึงดินขึ้นมาเรื่อยๆจนลึกลงไปถึงประมาณสัก 4-5 เมตรแล้วก็ใส่เสาเข็ม6เมตรลงไปขย่มอีกนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคในการลงเสาเข็มที่มีความแตกต่างกันในกรณีเดียวกันถ้าข้างหน้าเนี่ยถ้าลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมเนี่ยบอกให้เลยว่าเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าเราต้องแยกปูนหน้ากระเบื้องออกคุณมาดูปูนหน้ากระเบื้องนี่ฮะ ปูนหน้ากระเบื้องเนี่ยถ้าสังเกตด้วยสายตาเนี่ยน่าจะประมาณ10 เซนนะครับรวมกระเบื้องรวมไปแล้วเนี่ยประมาณ15 เซนได้โดยประมาณแล้วกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เป็นชั้นที่ยากอยู่แล้วนะครับเราจะต้องแยกปูนที่หลังจากที่เราแยกกระเบื้องออกอีกนะครับทีนี้เรามาดูผมเห็นหลุมตรงนี้ หลุมตรงนี้เนี่ยก็มีความหนาอีกประมาณสัก15 เซนได้นี่คือความหนาเห็นไหมจากข้างล่างจนถึงขอบข้างบนเนี่ยโดยประมาณนะครับตรงนี้พอแยกออกเสร็จเนี่ยอีกประมาณ10-15 เซนเนี่ยก็จะเจอชั้นดินแล้วตรงนี้ถึงจะลงเสาเข็มได้ดังนั้นเนี่ยช่างสมบูรณ์ก็คือจะต้องแยกปูนออกหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเอา
แยกกระเบื้องเสร็จแล้วก็มาแยกตรงนี้ต่อ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วข้างหลังต้องแยกได้ไหมฮะ
ข้างหลังต้องแยกฝั่งนี้ตรงโทเลสเก่าอะครับ
เทเลสเก่าเนาะ
ต้องแยกออก
ข้างหลังกับข้างๆนี่ลงไมโครไพล์ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
ข้างหน้านี่ลงหกเหลี่ยม6 เมตรเนาะ
ใช่ครับ
โอเคดังนั้นเนี่ยฝากแยกเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดหน้าดินเปิดหน้าพื้นให้กับทางช่างเสาเข็มด้วยนะอย่างช่างเนี่ยเขาไม่ได้รับทำเสาเข็มนะต้องบอกก่อนว่าเราใช้ช่างเฉพาะทางเขาเสาเข็มก็ทำแต่เสาเข็มเลยจะได้รวดเร็วนะครับเหมือนคุณหมอเฉพาะทางนั่นแหละคุณสังเกตว่าคุณหมอก็คือคุณหมอก็จะมีคุณหมอ
ใช่
ศัลยแพทย์ คุณหมอ หูคอจมูก คุณหมอศัลยกรรมนะครับ คุณหมอมีหลายอย่างดังนั้น ช่างก็มีหลายอย่างเหมือนกัน แล้วก็ใช้ช่างเฉพาะทาง เสาเข็มก็ทำแต่เสาเข็มดังนั้นเนี่ยเขาจะทำเร็วถูกต้องในมาตรฐานมากกว่าที่คุณจะจ้างช่างคนหนึ่งแล้วโยนงานให้ไปแล้วก็ไปตัดกันไปตัดงานกันไปเหมาต่อกันอย่างเงี้ยไม่ work นะครับอย่างนี้เนี่ยเสียหายมาแล้วหลายราย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้รับเหมาเจ้าของบริษัทหรือท่านลูกค้านะครับพวกนี้เนี่ยไม่ work ดังนั้นเนี่ยบริษัทเราเนี่ยมีช่างเฉพาะทางหลายๆจุดหลายๆชุดเขาก็ทำการแบ่งงานกันทำนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะทั้งหมดนี้เป็นไงเยอะไหม <laughs> นะครับวันที่รื้อถอนจริงๆแล้วเนี่ยผมก็บอกตรงว่ามาทีไรนะหูนี่แบบแทบระเบิดเสียงดังมากคุณผู้ชม และที่สำคัญก็คือเราก็พยายามเน้นย้ำกับคุณลูกค้าหลายๆท่านที่ทำการรื้อถอนแล้วมีเสียงเราบอกว่าเอ้ยไปขออนุญาตนิติก่อนแล้วนิติเขาจะส่งจดหมายหาเพื่อนบ้านใกล้ๆเคียงกันเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเสียงที่ผมพูดเนี่ยนะครับผ่านไปอีก3หลังยังได้ยินเสียงผมเลยแล้วเมื่อกี้แยกเนี่ยดังกว่าเสียงผมอีกนะครับดังนั้นเนี่ย ใครอยาก renovate บ้านต่อเติมทำได้นะครับถูกต้องด้วยนะครับหมู่บ้านใครที่ไม่มีนิติบุคคล คุณก็บอกเพื่อนบ้านเอา บอกว่าขอนะ8โมงถึง5โมงเย็นนะ ขอให้ช่างมารื้อถอนก่อนนะ คุยกันอะลุ่มอล่วยกันได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าปัจจุบันนะครับมีงาน renovate เข้ามาแบบนี้นะครับ ทางบริษัทเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นค่อนข้างเป็นมืออาชีพในเรื่องของการ renovate ในการรื้อถอนทำใหม่ปรับปรุงเนาะเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราก็ต้องบอกว่าบ้านใหม่ๆเนี่ยนะคุณลูกค้าเนี่ยก็ซื้อกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านใหม่ๆเนี่ยทำง่ายนะครับช่างส่วนมากก็อยากไปทำบ้านใหม่ๆ แต่บ้านเก่าๆแบบนี้นะอุปสรรคหน้างานเนี่ยจะค่อนข้างเยอะก็ใช้ประสบการณ์นิดนึงคุณผู้ชม อันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกัน ถ้าอยากต่อเติมก็อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับอ่ะผมยังมีคลิปดีๆอีกหลายๆคลิปเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยผมไปประมูลบ้านต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เอามา renovate แล้วก็มาปรับปรุงขายค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ในการที่ผมเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปบ้านตัวเองนะครับหรือบ้านของหุ้นส่วนที่ซื้อมา renovate ปล่อยเช่าแล้วก็คุณลูกค้าที่อยาก renovate โดยที่แบบมีบ้านอยู่แล้วก็สามารถดูแบบอย่างได้นะครับก็กดเข้าไปดูได้เลย พิมพ์คำว่า renovate แล้วก็สอแสงทองการช่างได้เช่นเดียวกันนะครับอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ